สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มอาจจะยังนานะครับ มานำเสนอแลบที่ หก นะครับ ไดโอด วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญของไดโอด สามารถเลือกใช้ไดโอดในงานต่างๆได้อย่างถูกต้องนะครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับ หนึ่ง ต่อวงจรตามรูปโดยใช้ไดโอด หนึ่ง ดี เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ร้อย นะครับ สอง ปรับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง วี เอส ให้ได้ค่าตามตารางโดยเริ่มต้น วี เอส จาก ศูนย์ โวลต์นะครับ จากนั้นใช้ออสซิลโลสโคปวัดแรงดันตกคร่อมไดโอด วี ดี หนึ่ง แล้วบันทึกลงในตาราง และใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์วัดกระแสที่ไหลผ่านไดโอด ไอ ดี หนึ่ง แล้วบันทึกลงในตาราง ตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือตาราง หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ จะได้ค่าตามนี้เลยครับ สาม เปลี่ยนไดโอดเป็นเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด และทดลองซ้ำตามข้อที่สอง อันนี้จะเป็นตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ จะได้ค่าตามนี้เลยครับ สี่ เปลี่ยนไดโอดเป็นเบอร์ บี ซี เอ็กซ์ แปดสี่สี่หก วี สอง แอล แล้วทดลองซ้ำตามข้อที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ อันนี้จะเป็นตาราง บี ซี เอ็กซ์ แปดสี่สี่หก วี สอง แอล นะครับ อันนี้จะเป็นกราฟที่ได้จากการทดลองนะครับ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกระแสที่ไหลผ่านไดโอด และแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดทั้งสามเบอร์นะครับ ที่ได้จากตารางนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ ต่อวงจรตามรูปนะครับ โดยใช้ไดโอด ดี หนึ่ง เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่ห้า ขั้นตอนที่หกนะครับ ปรับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ วี เอส ให้ได้ค่าตามตารางนะครับ ใช้ออสซิลโลสโคปนะครับ วัดแรงดันตกคร่อมไดโอด วี ดี ไอ นะครับ แล้วบันทึกลงในตารางนะครับ และใช้ดิจิดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ วัดกระแสที่ไหลผ่านไดโอด ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี ไอ นะครับ แล้วบันทึกลงในตารางครับ ตารางที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นตาราง หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่บันทึกค่าได้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด นะครับ เปลี่ยนไดโอดเป็นเบอร์ บี แซด เอ็กซ์ แปดสี่ ซี หก วี สอง แอล นะครับ เราทดลองซ้ำตามข้อ หก นะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง นะครับ อันนี้จะเป็นตารางของ บี ซี เอ็กซ์ แปดสี่ ซี หก วี สอง แอล นะครับ ที่บันทึกค่าได้นะครับ อันนี้จะเป็นกราฟที่ได้จากการทดลองนะครับ กราฟนี้จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกระแสที่ไหลผ่านไดโอดนะครับ และแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดทั้งสองเบอร์นะครับ ที่ได้จากตาราง วิเคราะห์ผลการทดลองนะครับ ไดโอด หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทิศทางตรงนะครับ เริ่มนำกระแสเมื่อแรงดันประมาณ ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับ ขึ้นไปกระแสเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตามแรงดันนะครับ ทิศทางย้อนกลับนะครับ มีการรั่วไหลของกระแสเล็กน้อยนะครับ ช่วงแรกช่วงแรงดันต่ำนะครับ แต่เมื่อแรงดันสูงขึ้นกระแสเพิ่มขึ้น แสดงถึงการทะลุของไดโอดนะครับ ไดโอดที่ หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ ทิศทางตรง เริ่มนำกระแสที่แรงดันประมาณ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ เริ่มมีความเร็วในการตอบสนองสูงนะครับ ไดโอด บี แซด เอ็กซ์ แปดสี่ ซี หก วี สอง แอล นะครับ เซนเซอร์ไดโอดนะครับ ทิศทางตรงนะครับ พฤติกรรมคล้ายไดโอดทั่วไปนะครับ เริ่มนำกระแสที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม โวลต์นะครับ ทิศทางย้อนกลับนะครับ เริ่มนำกระแสที่แรงดันประมาณลบ หกจุดสอง โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นแรงดันซีเนอร์นะครับ ที่ออกแบบไว้นะครับ ผลการทดลองนะครับ ไดโอดแต่ละชนิดมีพฤติกรรมการนำกระแสที่แตกต่างกันตามวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เหมาะสำหรับงานทั่วไปที่ไม่ต้องการความเร็วสูงนะครับ ส่วน หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ เหมาะสำหรับวงจรที่ต้องการตอบสนองเร็วนะครับ และ บี แซด เอ็กซ์ แปดสี่ ซี หก วี สอง แอล นะครับ ใช้สำหรับควบคุมแรงดันในทิศทางย้อนกลับ เช่น การทำวงจรเรกูเลเตอร์แรงดันนะครับ